ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับผู้ที่ตามช่างช่องตามห้อยอารยธรรมครับตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุพนมนะครับพี่น้องนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอพระธาตุพนมนะครับจังหวัดนครพนมนะครับวันนี้เขามีโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์ที่เราจะทําในวันนี้นะครับมีมีหลายอย่างอยู่นะครับวันนี้ก็เลยมีโอกาสสิภาพพี่น้องนะครับมารอช่มกับบรรยากาศ พระธาตุพนมนะครับในเช้าวันนี้นะครับพี่น้คนก็มีเยอะอยู่นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันวันปกติเนาะนะครับวันปกติคนก็มาเยอะอยู่นะครับพี่น้องบริเวณพระธาตุพนมผมไม่อยากเข้าไปข้างในเพราะว่าผ่านถอดต้องถอ,นนองด,ะด,ดนะพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูดูบริเวณ ปเขีนทคี้นะคะจะทาการปุ่นวันที่สิบเก้านะคะวันท <it> okay. ี <sh asına Dim ona awake> it it ่19นี้นะคะทำอะไรบ้างนะคะก็จะมีทหลบพระเมรทรณีแล้วก็โหลกพระพุทธโคดุนนะคะแล้วก็ท้วงกับปิ่นะคะแล้วก็มีพิธีปรรจุรายชื่อนะคะแล้วก็รวมทั้งที่หสิบห้าวสวันที่สิบแานมโดยมจบุญใจุทุกท่านทุกคนที่เดินผาง เป็นเจ้าภาพบุญรอบกันไว้กับทางวัดพระาพนมก็บริจาคทพบุญกุศลรอบกันได้ครับวันนีับรมบุญก erm> ุศลรอบกันได้นี้มาชุดที่ดินจังหวัดพระธาตุพระนมรอบกัน4ล้านบาทซื้อี่นี่คือ8ล้านบาทคือจะทุยเรื่อบุญกนะครับนมปร่นเป็นสีมีบุญกระถินนะครับ

วัตถุม,มงคลนะครับ ากศก็ร้อนอยู่นะครับร้อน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 อยู่นะครับน่ะครับที่เราอันนี้คือบริเวณองค์พระธาตุพนมนะครับมที่ที่อำเภอพิบูลพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับเดี๋ยวตอนนี้เรา อยู่กับทีมงานนะครับสมกิจบ์สมกิจบ่ท่องกับมาถึงแล้วนะครับพรุ่งนี้เราจะมีโปรเจกต์ที่ไปถ่ายทำนะครับอภิตยาพ่อสวัสดีครับของกวัทายุ่งซท่วยวัดหนยาวุคนไหนนแมนาเสร็จครอบอ้าวจัจักรองายร่มรุจซื้อที่ดีสิบาท ขอขึ้นคาราบาลานะครับมาเชิญครับผมตอนนี้ก็นั่งเดียว้ อนสัมาะค้สภารสัครับวันนี้เราเจอเจอคณะของเราที่จะไปทําพิธีวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ติดตามนะครับรอนางที่วังบดานนะครับอันนี้ก็ขับร้องโดยสมกิจ นะครับสกิจบอ่อทองครับเราเดี๋ยวไอ้ลูกไส้นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวสิสรล่อมเพง่งอันนั้นให้ลองเมื่อไหร่ครับพ่แกด้วรี่เลนเล่นไสกีตาเลนไกิตาเดี๋ยวสซงเท่ง ทื่เพลงนาหาาน้อยอะไรมันเล่นเซกิตาได้เลยเออมันมันต้องเริ่มเพลงแบบนี้มันยุยู่อยู่เขียนเท่าเนี่ยมันต้องลูกทุ่งยี่สานผสมอินดี้ถ้าเป็นเพื่อชีวิตหลายมันหายชินยากสายชีวิตนะครับตอนนี้เราอยู่ที่นะครับสัพน นี้พวเราไปครับไปที่พระบามาเกือรัเราพร้อมที่จะไปถ่ายมาขอพรขอพรองพระธาตุพนมก่อนนะครับวันนี้จะไปถ่ายทำเอ่มิวสิกเพลงรอนางที่วังะดาน เห็นได้มาขึ้นบรรยากาศนอนอยู่นี่ฝันดีป๊อปสุดยอดเลยครับสุดยอดบรรยากาศคือว่าได้กินดังไฟสูมไฟกินน้ำชาตรงใกล้แห้บรรยากาศดีไรแบบนี้เมื่อแล้งจะเมื่อแล้งจะเบิ่งเพิ่มบรรยากาศอีกแบบข้อเสือป๊อปเหมือแล้งข้อเสิือนี่ข้อเสิร์ตได้พี่น้องเมื่อแล้งเนี่ยนี่ข้อเสิร์ตเมื่อเมื่อนเดกับข้อเสิร์ตน้อยนี่ข้อเสิร์ตน้อยข้อเสิร์ตือเล่นกองไฟรอบกองไฟเด อเชกันเพนกเสียงระตได้เอยเได้ไได้มีเตอว่มีปัญหาเรื่องเรื่องอนุญาตนไฟกั้นบนเลยครับมือรี้พร้อมกันที่จะเขารอกันเขาไปขอพ่อเปิดรอนางที่วังบดานนะครับผลงานเพลงนี้ติดตามรับฟังกันนะครับล รูเลยนะครับผมการบริกานะครับกับคุณตุ๊กยิ้มอยอนะคไวจากแ้วก็รสาั่งแล้วก็กัวสมปงีเลัเต็มเลยคร

เขาเขาบอลํามพกอะไรเนาะอาจารย์เปิดปากเป่าเราปลิ้มสิ่งกระํากันได้บอลัมพกต้องาเนยเออเบอลวบอลลัพคือใบเตเตีอเขาเหตุในอย่างเขาก็บ่อยากให้มันเบื่อกับคนอื่นอยู่ในบอนบอมีเป็นอย่งแต่้าอข้างนอกนีกับาก็ลเรืเอยอยู่อ๋อชบอกในข้อทายสิ่ง